'Cause I'm your Iron Man and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want.
หลังจากนั้น วิชาตอนนี้วิชาประวัติศาสตร์นะคะประกันเลยนะคะ หน้าที่ 33 นะคะเขาบอกว่าแหล่งข้อมูลของกลุ่มฉันคือ แหล่งข้อมูลนี้ก็คือไม่ต้องทำเป็นกลุ่มทำเป็นรายคนนะคะ แหล่งข้อมูลจากอะไรให้เราติ๊กนะคะ มันจะมีจากการสอบถามเอกสารหนังสือหรือว่าอื่นๆเดี๋ยวตอนนี้นะคะครูจะพาไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เราพาครูจะพาไปชมบ้านเชียงนะคะ มรดกโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ
ตื่นตากับประติมากรรมอันมากด้วยจินตนาการของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ว่าที่มรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ป่านานาชนิด
เดี๋ยวหนูก็
และวันนี้
คือหัวใจ
พาไปพบกับอีกหนึ่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม
จะมีว่าผู้ช่วย รู้ฟัง
นั่นคือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงซึ่งแสดงให้เห็นขั้นตอนสำคัญของวิวัฒนาการทางวัฒนธรรม
นี่นะคะก็คือแหล่ง โบราณคดีบ้านเชียงนะคะ
สังคม และวิชาการ
บ้านเที่ยง
บ้านจู่เจียง
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หนึ่งในมรดกโลกที่ได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ ได้ชื่อว่าเป็นถิ่นฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งค้นพบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสดงให้เห็นขั้นตอนสำคัญ วิวัฒนาการทางวัฒนธรรม สังคม และวิชาการของมนุษย์ ที่ดำรงชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ย้อนหลังไปกว่า 4,300 ปี ด้วยเหตุนี้เอง องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ จึงขึ้นทะเบียนให้แหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่ง ในเมืองไทย แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนี้มีจุดการจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑสถานสองแห่งในหมู่บ้าน คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง และพิพิธภัณฑสถานกลางแจ้ง วัดโพสีใน โดยมีห้องที่น่าสนใจอยู่หลายห้อง สำหรับห้องนี้จะแสดงโบราณวัตถุที่ได้มาจากการขุดค้นที่วัดโพสีใน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517
555
ครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช 2510
2550
ด้านหลังที่เห็นนี้คือการจำลองการขุดค้นทางโบราณคดี โดยจะมีโครงกระดูก เมื่อเราพบก็จะค่อยๆแซะดินออก เพื่อให้เห็นรูปร่างของสิ่งของ หรือโครงกระดูกให้ชัดเจนที่สุด ในส่วนบริเวณนี้ยังได้จำลองการฝังศพในสมัยต่างๆ สำหรับภาชนะดินเผาที่เห็นอยู่นี้มีสองสมัยด้วยกัน ใบใหญ่สุดเป็นภาชนะดินเผาสมัยกลาง อายุประมาณ 3,000 ถึง 2,300 ปีมาแล้ว ส่วนอีก 3 ใบที่เหลือเป็นภาชนะดินเผาสมัยปลาย มีอายุราวๆ 2,300 ถึง 1,800 ปีมาแล้ว สำหรับในส่วนนี้จะแสดงชิ้นส่วนของกระดูก ซึ่งบ่งบอกถึงโรคภัยไข้เจ็บที่มีของคนบ้านเชียงในสมัยนั้น อย่างอันนี้เป็นกระโหลกที่มีรูเจาะ เข้าใจว่าเจ้าของรู้สึกปวดหัว จึงมีการเจาะเพื่อระบายเลือดออก ถือว่าเป็นวิทยาการการแพทย์ในสมัยนั้นได้เลยทีเดียว สำหรับส่วนนี้จะแสดงหลักฐานเกษตรกรรมในชุมชนบ้านเชียง สมัยก่อน